สวัสดีครับ วันนี้อยากรู้ลองดูได้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับ อ่า หลังจากที่ลุยงานหนักมายาวนานนะฮะ วันนี้จะขออนุญาตพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปผ่อนคลายรับชมบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศเวียดนาม สำหรับสถานที่แรกตรงนี้นะครับ อ่า คือหมู่บ้านโบราณนะครับ ที่เมืองฮอยอันนะ สองข้างทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าขายของต่างๆมากมายนะครับ ทั้งของฝากของกินนะครับ รวมถึงมีเป็นร้านอาหารคาเฟ่ภายในด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจุดไฮไลท์นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า บ้านโบราณนะครับ เป็นบ้านเศรษฐีโบราณนะครับ ภายในก็จะก่อสร้างด้วยไม้นะครับ อ่า น่าจะมีอายุเป็นร้อยกว่าปีนะครับ หลักร้อยปี ด้วยความเป็นเอกลักษณ์และอายุของสิ่งปลูกสร้างในหมู่บ้านนี้นะครับ อ่า จึงได้ถูกยกย่องว่าเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม อ่า แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือศาลเจ้านะครับ ที่เอาไว้กราบไหว้ขอพร และจุดที่ทุกคนมาถึงนะครับ จะต้องมาถ่ายรูปก็คือสะพานญี่ปุ่น อ่า เป็นจุดเช็คอิน จุดไฮไลท์ของสถานที่นี้เลยนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ พอออกไปก็จะเป็นมุมยอดนิยมนะครับ ที่ทุกทริปนะครับ ก็จะมาถ่ายรูปอยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างกำแพงเก่าๆ แล้วก็ background เป็นสะพานญี่ปุ่น หรือถ้าหากเหนื่อยนะครับ หรือว่าถ่ายรูปพอแล้วเนี่ย ก็สามารถหาร้านนั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆได้นะครับ ครับ และสถานที่ต่อมานะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านโบราณมากนักนะครับ ก็คือการไปนั่งเรือกระด้งหรือเรือตะกร้านะครับ อ่า จุดเด่นของเรือนี้นะครับ ก็คือมีความกลมนะครับ แล้วก็ อืม มันเหมือนจะโยกเยกได้นะครับ นั่งต้องนั่งให้ balance กันนะครับ ถ้านั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี่มีเอียงมีอาจจะมีคว่ำแน่นอน สำหรับเรือตัวนี้นะครับ เขาจะให้นั่งได้แค่ลำละสองคนนะครับ สามกับ อ่า คนพาย นะ แล้วก็ อีก อีกอันนึงนะครับก็คือ อย่าไปเผลอบอกว่าเบานะครับ ถ้าเบาบ้านเรานี่ก็คือเบานะครับ แต่ถ้า เบาของเขานี่ ผม ผมเห็นเขาหมุนใหญ่เลยนะครับ อย่าไปเผลอบอกเบาเบา เขาก็จะพาเราพายไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศ สองฝั่งริมแม่น้ำนะครับ อ่า ก็จะเต็มไปด้วย ร้านที่ มีให้เช่านั่งเรือแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รวมถึงเป็น อ่า สวนมะพร้าว นะ เราจะนั่งอยู่บนเนี้ย เอ่อ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ พายไปแล้วก็พายกลับเนี่ย ผมว่ามัน พายค่อนข้างยากมากเลยนะครับ อ่า หนึ่ง หนักนะครับ แล้วก็ พายข้างหน้าครับ เรา อ่า เรือบ้านเราเหมือนพายไปข้างหลัง ถ้า พายไม่เป็นนะครับ ขนาดผมเคยพายเรือบ้านเรานะ ยัง พายแล้วหมุนนะครับ เขาต้องช่วยนะครับ มัน มันไม่เหมือนการคัดท้ายบ้านเรานะ นี่เขาคัดหน้านะ คัดหน้า ต้องไปลองนะครับ ต้องไปลองถึงจะรู้ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไง แต่มันหมุนแน่นอนนะ ด้วยความกลมของเรือ ครั้งแรกๆเนี่ยยังไม่ชินเนี่ย คงจะหมุนอยู่แล้วนะครับ พอพายไปสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะพ้นจากแม่น้ำนะครับ ก็จะไปโผล่ที่ปากอ่าวนะครับ ก็จะเริ่มมี อ่า จุดตั้งเครื่องเสียง นะครับ เป็นจุดๆนะครับ ก็ คาดว่าน่าจะเป็น ของแต่ละร้านที่ให้บริการนะครับ เขาก็จะพาเราเข้าไป ยังจุดที่ทางร้านเนี่ยจัดเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วเพลงส่วนใหญ่ก็เป็น อ่า เพลง หมอลำ เพลงลูกทุ่ง เพลงไทยทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะบอกว่า จุดบริการตรงเนี้ย ได้เงินดีมากนะครับ อ่า ชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยที่มาใช้บริการเนี่ย ก็จะมีทิปให้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย อ่า กรุ๊ปที่ผมไปเนี่ย มีประมาณ สองพัน ได้นะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเป็นเงินดองของเวียดนามเนี่ย ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านเลยนะครับ สำหรับจุดที่ รอให้บริการกรุ๊ปเรานะครับ มาถึงก็จัด เพลงขอใจแลกเบอร์โทรเลยนะฮะ ฝีพายก็พยายาม entertain พวกเราน่าดูนะครับ อ่า จนทุกคนนะครับพร้อมใจกัน ล้วงกระเป๋านะครับ ควักแบงค์ ทิป ให้กับทีมงานนะ หลังจากที่สนุกกันพักใหญ่นะครับ เราก็เดินทางกลับนะครับ อ่า ก็จะมี ฝีพายที่คอยโชว์ให้กับพวกเรานะครับ อ่า ตะโกนไปบอกเบาเบาเบา ก็หมุนกันใหญ่เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่โชว์อย่างเดียวนะครับ เราสามารถ อ่า จ้างให้เขาเนี่ย พายแบบเนี้ยให้เราไปนั่งได้นะครับ แต่ก็ต้อง อ่า จ่ายเงินเพิ่ม สถานที่ต่อไปนะครับก็คือ อ่า ไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ผมไม่ได้ถ่ายหรือผมอาจจะลบคลิปออกไปนะครับ ก็เลยจะเหลือแต่ ภาพถ่าย นะครับ มาให้ชม คือสวยมากนะครับ ฝีมือการสร้างของเขานี่ก็คือ อลังการมากๆนะครับ แล้วก็เป็นวิว อ่า จากข้างบนเนี่ยมองไปเห็นทะเลนะครับ จะตั้งอยู่บนยอดเขา หลังจากนั้นเราก็ กลับมา พักผ่อนนะครับ เช็คอินที่โรงแรม นะ โรงแรมเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆนะครับกับ อ่า แถวกับหาดบางแสนบ้านเรา แต่ว่า
สวยนะครับ
น้ำเนี่ย
เล่นไม่ได้
โอ้ คลื่นรู้สึกว่าจะคลื่นสูงมากนะครับ ไม่ค่อยมีใคร ลงไปเล่นนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ
ใหญ่มาก
อันตรายเหมือนกันนะ สำหรับสถานที่ต่อไปนะครับก็คือ banahill นะครับ สถานที่นี้ อ่า คิดว่าใครที่ไปเที่ยวดานังเนี่ยคงจะ ไม่ไปไม่ได้นะครับ
จะพากัน
อ่า ก็จะต้อง นั่งกระเช้าขึ้นไปนะครับ ประมาณ น่าจะ
บานาน่า
หกกิโลประมาณนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ใช้เวลานั่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยนะครับ คือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วันที่ผมไปเนี่ยก็คือ ฝนตกนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยเนาะ วิว
มองไม่เห็นอะไร
บน กระเช้านี่ก็คือถ่ายอะไรไม่เห็นเลยขาวไปหมดนะครับ เสียดายมาก พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยสวยมากๆนะครับ ลักษณะสิ่งปลูกสร้างนะก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสเลยนะครับ สวยมากๆ อ่า และบนนั้นนะครับก็จะมี สวนสนุกแล้วก็เครื่องเล่นต่างๆนะครับ ให้เรา สามารถไปเล่นได้เลยนะครับ ก็คือ อ่า ในวันที่ผมไปนั้น ฝนก็ตกหนักนะครับ ก็ อ่า ไปอาศัยมีว่า มีเครื่องเล่นเนี่ยแหละนะครับ ที่ อ่า ช่วยฆ่าเวลาได้นะครับ ก็มีเครื่องเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็น เหมือนดรีมเวิลด์น้อยๆเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ อ่า นั่งกระเช้าไปดู สะพานทองคำนะครับ Golden Bridge อ่า วันที่ไปนี่ก็คือ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมือนะครับ
อืม ฝนตกหนักลมแรงมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็
คลุมหมวกหน่อยไหม
ไม่สามารถที่จะ
เอาหมวกคลุมหน่อยไหม
เดินไปถ่ายรูป
หมวกคลุมหัวหน่อยไหมหมวกข้างหลังอ่ะ
กลางสะพานที่เป็นมือ ได้
เอาที่หมวกแค่ไม่เปียกเออ
นะครับ ก็พยายามนะครับพยายามไหนๆมา
ก็เห็นไงก็ไง อ่าไหนว่าไง
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ พยายามออกไปถ่ายให้เห็นรูปมือนะครับ อันนี้
อ่าก็ยังพอเห็นอยู่นะครับนี่สะพานมือทองคำ
แต่ก็พยายามแล้ว แต่ก็กลัวเปียกก็กลัว
สะพานมือทองคำแต่ตอนนี้มัน
เพราะว่ากว่าจะลงไปนี่ข้างบน
เหมือน อยู่ในเมืองหมอกอ่ะ
มันหนาวนะครับ ถ้าเราตัวเปียกนี่คือหนาวมาก ถ้าเวลาเราเข้าไปในห้องแอร์เนี่ย มันจะแบบว่า
ชุดน่าถ่ายรูปมากเลยอ่ะ
อ่า หนาวสุดๆนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกัน
แต่ว่า อ่า
ได้ไหม
ไหนๆก็ไปนะครับ ผมก็ไม่ยอมแพ้นะครับ
อ่า นี้อันนี้สู้ชีวิตนะครับ
ชีวิตต้องสู้
คนสู้ชีวิต
ผมก็ลุยเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปให้ถึงมือ
อ่า
พี่ไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปเอง
เปียก ไม่เป็นไร เปียก นิดหน่อยนะครับ อ่า ดูจาก ฝนตกแล้วก็ดูลมแล้วกันนะครับ นิดหน่อยจริงๆ
อันนี้ทั้งลมทั้งพายุครับ ลมแทบพัง มาแล้วก็ต้องมาให้ถึง
แล้วก็ทั้งกรุ๊ปนะครับ ก็มี ผมคนเดียวนะครับที่ ไปยืนหมุนอยู่ บนอุ้งมือนะครับ อุ้งมือเทวดาตรงนี้ ครับ แล้วก็วันสุดท้าย นะครับ ตอนเช้าก็รับประทานอาหารที่โรงแรมที่พักนะครับ แล้วก็ออกไปเดินชมชายหาดนิดนึง พูดถึงเรื่องอาหารนะครับ ก็คือบอกตรงๆเลยนะครับว่า รสชาตินี่มันจืดชืดไปหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าจะพูดภาษาบ้านเราก็เหมือนกินน้ำล้างจานนะครับ มันนึกถึงส้มตำนึกถึงอาหารที่รสจัดผัดกะเพราแบบนี้เลยนะครับ ไม่เหมือนกับร้านอาหารเวียดนามบ้านเรานะครับ รสชาติมันจะเป็นแบบคนไทยมากกว่า สถานที่ต่อไปนะครับ ก็จะไปดูที่ริมแม่น้ำฮันนะครับ ก็จะมีจุดให้ถ่ายภาพนะครับ ก็คือ อาร์คดราก้อน แล้วก็ถ่ายคู่กับสะพานมังกรนะครับ ในตอนคืนสะพานเนี้ยจะประดับไฟสวยเหมือนกันนะครับ สวยมาก ช่วงนี้ที่ไปโชคดีว่าฝนหยุดนะครับ เราก็เลยได้ถ่ายภาพสถานที่ต่อไปนะครับ Marble Mountain นะครับ ก็จะเป็นถ้ำที่อยู่บนเขาสูงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเดินนะครับ ที่เวียดนามนี่ทันสมัยมาก เขาทำลิฟต์ไว้ให้เราขึ้นนะครับ และภายในถ้ำก็มีประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆมากมายเลยนะครับ เอาไว้ให้สักการะขอพรกันได้นะครับ ก็จบทริปดานังนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม